สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่กันในเกม The Sims 4 นั่นเองกับ Challenge Homeless Author Challenge นั่นเองทุกคน ก็ที่หายไปนานเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรนะ เรากลับต่างจังหวัดมาแล้วก็คือ plan เราเนี่ยคิดว่าแบบ เอ้ยกลับมาสักวันที่2ของปีใหม่นะเดือนมกราอะไรอย่างนี้ กลายเป็นว่าอยู่ยาวจ้า <laughs> เพิ่งกลับมา โอเค ก็คือเขียนหนังสือจรจัดเล่มที่19 เสร็จแล้ว ซึ่งเป็นหนังสือที่เราว่ามันใช้เวลานานมากกว่าที่เคยเขียนมาเลยนะ แล้วก็แปลกใจเหมือนกันทำไมถึงใช้เวลานานจังอะ เฮ้ย เราส่งหนังสือไปตรงนี้ได้แล้ว Let's go มันจะได้เป็นแบบว่า เป็นรายอาทิตย์เนาะ เฮ้ย เป้าหมายสำเร็จคืออะไร อ๋อ เสียงแปลกๆเนาะก็คือบ้านเราอะอยู่ภาคเหนือใช่ปะแล้วมันหนาว แล้วพอกลับมาแล้วมันร้อนอะเราก็เลยเป็นหวัดเนี่ย ยังไม่ได้อ่านเลย เดี๋ยวก่อน อ๋อบรรลุผลไปแล้วใช่ไหม บรรลุผลสำเร็จในการมาของทักษะเขียนระดับสูงสุด เฮ้ย อีกเวลเดียวเองคุณพี่ ต่อไปก็เป็นเขียนหนังสือขายดี3เล่ม แล้วก็ได้เงินจำนวน 25,000 บาทจากค่าลิขสิทธิ์ เด็ดแบบลิ้นพัน จากค่าลิขสิทธิ์จากสำนักพิมพ์ โอเค let's go ถ้าหากเมื่อกี้เสียงเบาไปก็ขออภัยนะฮะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงไมค์ของเรามันดังหรือเบามากน้อยแค่ไหนที่เราดูตามที่มันบอกตรงโปรแกรมอะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกณฑ์หรือเปล่านะ ใครวิ่งผ่านหน้าบ้าน อ๋อ คนนี้ เดี๋ยวเราจะให้น้องนมสดเนี่ย เขียนหนังสือจนกระทั่งเลเวล 10 แล้วกันนะ อุ๊ย เพิ่งขึ้นมาด้วยประเด็น ไม่ไหวเลย แหลกแหลกแหลก โอ้ my god ภาพมันไม่ smooth เลยอะ <laughs> ช่างมันทุกคน เดี๋ยวมันก็ smooth เอง ขายแครอทก่อนนะ ขายทั้งหมด เล่นอะไรอยู่เนี่ย ท่องเว็บไซต์เฉยเลย ไปขายแครอท ตึ๊ดตึ๊ดคาดว่าพรุ่งนี้เช้าตอน 10 โมงเนี่ย เราน่าจะมีเงินซื้อเตามาไว้ที่บ้านละ นะ เราสามารถจะขยายบ้านให้ใหญ่ขึ้นได้ ตอนนี้บ่ายอะไรวะ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง แล้วเราจะบอกว่า <laughs> เดี๋ยว จะบอกว่าเราอะไปจัดการสอย เวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันดิภาคท่องเที่ยวนะ หิมะหรือเปล่านะ ที่แบบไปท่องเที่ยวไปญี่ปุ่นอย่างงี้ป่ะ มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคน อาจจะเป็นซีรีส์อื่นแล้วกันนะ คงจะไม่ใช่ซีรีส์ของน้องนมสดของเรา เพราะว่า <laughs> ปล่อยน้องนมสดไปนะฮะ อ่ะฮะ ให้น้องไปไหนนะ ลืมคิดเลย เฮ้ยให้น้องกลับไปออกกำลังกายมาล่ะคือแบบ ไหนๆเราก็เติบโตมาจากที่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับไปเยี่ยมบ้าง ตอนนี้ก็มีบ้านมีช่องเป็นของตัวเองแล้วอะนะ มาแล้วครับผม ซึ่ง ไอเขาเรียกว่าไงนะ กระดูกเหรอ ก็ยังคงอยู่ ไม่ต้องกดสั่งก็เข้าไปออกกำลังกายเองว่ะ ไหนดู ออกกำลังกายก็เวล2ยังคงเวล2เหมือนเดิม ก็คือ part ที่แล้วกะจะให้น้องเวล3นะ แต่คือลืมไง น้องออกกำลังกายเสร็จแล้วเวลไม่ up งง เอ้ย ดุบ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 เดินไป เดินเชิดต่างหาก เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย มีอันใหม่มาด้วย ซึ่งเรายังไม่ได้ เขาเรียกว่า อัปเดต mod แปลไทยของเรานะ เดี๋ยวคงต้องหาเวลา ไม่ใช่หาเวลาหรอก ไปอัปเดต mod แปลไทยซะแล้วล่ะ ตอนนี้ภาพ2ดาวเหรอ อุ้ย กว่าจะขึ้น3ดาวได้อีกนานเลยนะเนี่ย นมสด ฮะ ทุกคน แล้วเราจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย เราเนี่ยจะมีการไลฟ์ในแอป เดี๋ยวนะ ชื่อแอปลืม แอป มันเรียกว่าแอปอะไรนะ Bigo เหรอ Bigo Live นะทุกคน เดี๋ยวจะแปะ ID หรือว่าชื่อเอาไว้ในนี้นะ ถ้าใครอยากพูดคุยกับเราเป็น จะบอกเป็นการส่วนตัวก็ไม่ใช่ ถ้าใครอยากพูดคุยกับเราเพิ่มเติมเนี่ย พูดคุยแบบ real time อ๋อ real time ด้วย ก็ไปเจอกันได้ในแอป Bigo Live นะทุกคน ค่ะ ถ้าใครอยากเห็นค่าหน้าค่าตาของเราก็เข้าไปดูได้ <laughs> อย่าหวังอะไรมากนะ เข้าไปส่องได้แต่อย่าหวังมากนะ
Ah.
โอ้ยลืมแก้มอดว่ะ
Semba. Merkid Bama. Chilu Jabin.
แต่ว่าในแอป Bigo เราก็ยังไม่ได้ทำการไลฟ์นะทุกคน
Ooh,
เราก็คงจะไปหาไลฟ์เกมใน
Lane.
Bigo แหละ แต่คือมันมีครั้งหนึ่งเว้ยทุกคนเราอะกดไลฟ์ใช่ปะเราแบบเฮ้ยอยากจะไลฟ์เกมในคอมจังเลย เราก็เลยเชื่อมต่อแอป Bigo ในคอมกับมือถือ แล้วมันก็เปิดไลฟ์ขึ้นมาเลยเว้ย มันก็เปิดหน้าจอเราขึ้นไปในแอป แล้วก็แบบ อะไร <laughs> ไม่ทันได้เตรียมตัวอะไรทั้งนั้น ก็คือชุดนอนหน้าสดพร้อมนอนแล้ว แต่แค่ลองทำดูว่ามันแบบต้องทำตรงไหน แต่กดปุ๊บมันไลฟ์เลย สุดยอด ผมนี่ขนลุกเลยครับ
Aha.
อ้าว ออกกำลังกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวทำอะไรต่อเนี่ย พูดคุยกับเบอร์นาร์ด
Merkid Bama.
แล้ว skill ของเราอะ
Chilu Jabin.
เฮ้ยเวล3แล้วทุกคนเราจะแบบเป็นนักปราชญ์
Yes.
นะ
Ah, brave.
พูดคุยใหญ่เลยทำความรู้จักนิดๆหน่อยๆ
Uh-huh.
Spavin.
ทุกคนคิดว่ายังไงนมสดควรจะหาแฟนได้แล้วปะ <laughs> คิดว่าเห็นยังไงก็เม้นบอกกันได้นะ ถ้าแบบอยากให้มีแฟนเดี๋ยวจะหาน้องหาน้องอะไรวะ หาแฟนให้น้องนมสดของเราได้แบบมีแฟน มีเวลาไปเดทกับเขาบ้าง
Yib, Squamish.
ใช่ไหมน้องนมสดเอาวิ่งแกะ บ้า อยู่ดีๆก็กลายเป็นคน ฟิตปึงปังขึ้นมาทันที
Oh. Wayo.
นั่งทำงานหน้าคอมก็ต้องออกกำลังกายบ้างเนาะ
Woohoo!
ตัวนี้คุยกันเยอะมากเต็มไปหมด เอ้ยคนนี้ไงที่เราสนิทอะไรวะน่ะ เออทุกคนเราแบบ ต้องไปหามอดไทยแล้วล่ะจริงๆ น้องตัวเหม็นละจ้า คนนี้ ก็เหมือนจะสนิทนะ แต่แบบเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้คุยเลย รู้สึกห่างเหิน เฮ้ย พอละพอละกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> หน้าทิ่มเลยเมื่อกี้ กลับมาถึงบ้านแล้วเราก็ต้องอาบน้ำไง อาบน้ำแบบฝักบัวนะ ต้นถั่วลันเตาของเรานั้นไม่โตแล้ว ต้นแครอท เอ้ยโทษขอโทษ ลืมว่าลงมอด ปิดเซ็นเซอร์ไว้ <laughs> โหน้องโป๊เลย น้ำสด โห เดี๋ยวแม่จะติด จะปิดให้นะ จะเซ็นเซอร์ให้นะ โอเคนะ โอ้เมื่อกี้แล้วเสียงเกณฑ์ป่ะน่ะ ตกใจรุนแรงเหลือเกิน อาบน้ำ อาบน้ำ ตีดนะตีนะ เฮ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไม่เล่นโทรศัพท์ค่ะ กินข้าวเนาะ เฮ้ย อะไรวะ เราก็ อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ โอนิกิริเหรอ ข้าวปั้นเนาะ ข้าวปั้น เดี๋ยวลองทำดูดิ น่าจะมาจากภาคใหม่นะทุกคน ข้าวปั้น อุ้ย น่ารักจัง เล่นแบบไทยคำอังกฤษคำอะ งงไปหมด ข้าวปั้นเขาหั่นผักอย่างนี้กันเหรอ โทษนะ นี่ทำสลัดปะเนี่ย เฮ้ย ปรุงแบบชำนาญ ปรุงอาหารก็หกนาง เป็นเชฟได้แล้วเนี่ย
Shanib now
โปรยเกลือ
feed Shigafoose.
รู้สึกว่าแอนิเมชันทำอาหารเขาแบบดูมีความแบบ <laughs> professional ขึ้นหรือเปล่านะ หรือยังไงอะ
Oh.
เดี๋ยวก็หก
Huh.
เอิ่ม ผมนี้เอิ่มเลยครับ โอ้ย น้องสกปรกแล้ว ปั้นมาตั้งนาน ปั้นมาตั้งนานแล้วนะ นี่ข้าวเนี้ย ลองชิมซิรสชาติเป็นยังไง ยำยำยำ ข้าวปั้นเหรอเนี่ย ข้าวปั้นเหรอ What เหมือนขนมเลย ขนมที่มันห่อใบตองอ่ะทุกคนที่มันเป็นกะทิอ่ะ อะไรก็ไม่รู้น่ะ เหมือนโพด รีบกินแล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะด้วยนะ เน่าแล้วเนี่ย ยำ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  ล้างจานแล้วก็ทำความสะอาด พื้นผิวที่น่าเกลียด ล้างจานเสร็จแล้วก็ไปเช็ดโต๊ะ เช็ดโต๊ะนะ แล้วก็ต้องนอนได้แล้วล่ะ ให้น้องนอน เอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ตอน10 ตกใจ ตอน10โมงเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่ ปิดของคนนี้ไปก่อนนะ ได้มา 2,500 บาท มันดูเพิ่มไม่ได้ เราเศร้ามาก แต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคน ก็คือเป็นนักเขียนจรจัดเล่มที่19แล้วนะ นะ ชุดนี้เหรอ อ๋อ ตอนนี้มีเงินอยู่ 4,600 แล้ว เดี๋ยวเราต้องซื้อเตามาไว้ที่บ้านได้แล้วทุกคน เฮ้ย เราจะได้กินของปรุงสุกสักที โอ้โห อยากได้เตาดีๆ อันนี้ก็ได้ กลัวไฟไหม้บ้านไม่ใช่เลยหรอก นะ มีเตาแล้ว โอ้ โคตรซาบซึ้ง รับจดหมายหน่อยนะ เป็นห้องที่เล็กกระทัดรัดเหลือเกิน อะไรฮะ ได้อะไรมา ได้น้ำ โอเค เดี๋ยว อุ๊ย แครอทตัวแยะ ขายทั้งหมด ขายทั้งหมด เดี๋ยวเราจะต้องทำการทำบ้านให้เป็นบ้านสวนดีไหมทุกคน บ้านสวนอะไรเงี้ย เขียนหนังสือแล้วก็ปลูกผักวันๆ <laughs> ต้องดูแลน้องไหม ยังเนาะ โอเค เดี๋ยว เขียนหนังสือจรจัดเล่มที่20ไปเลย หนังสือจรจัดอะไร นักเขียนจรจัดดิ เอาเป็นลึกลับแล้วกันนะ นักเขียนจรจัดเล่มที่20แล้วทุกคน นักเขียนจรจัด20เราเดินทางมาถึงเล่มที่20แล้วทุกคน โอ้ จากเล่มแรกนะ ที่ค่าลิขสิทธิ์3บาท ให้ตายเหอะ ก็ค่อยๆแพงขึ้นเรื่อยๆไง เดี๋ยวให้น้องเขียนก่อนนะ น้องเขียนหนังสือเล่มที่20เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ โอ้ยเขียนหนังสือขายดีขึ้นมา1เล่มแสดงว่าเล่มที่20ก็เป็นขายดีเหมือนกัน แล้วเราจะไม่ทำอย่าเพิ่งทำกับข้าวนะ ขายหนังสือก่อน เรายังไม่มีทีวีเลยอะ รู้สึกเศร้ามาก เดี๋ยวปรุงอาหารได้นะ ทุกคนเราจะได้กินอาหารปรุงสุกที่บ้านแล้ว โอ้ my god ทำอะไรดี ไหนๆก็ได้ทำกับข้าวแล้วอะเราทำแบบอะไรหรูๆหราๆได้ไหมล่ะ ฮารูฮารา กินอะไรดี อาหารเช้าไข่กวนเหรอ นี่มันก็บ่ายสามแล้วนะ เฮ้ย เฟรนช์โทสต์ อันนี้น่าจะเป็นของที่มาจากภาคเสริมที่ซื้อมาใหม่ใช่ไหม เฮ้ย เฟรนช์โทสต์แล้วกันนะ ไหนดูสิ มีเตาแล้วทุกคน เรามีเตาในบ้านแล้ว อุ๊ย อะไร เป็นแม่ครัวหัวป่า
Epsilon Kuba. Mador.
เฮ้ย อัพเวลอัพเป็นอะ เกือบร่วง เดี๋ยวเราต้องเก็บเงินเพื่ออะไร เพื่อขยายห้องทุกคน จะได้มีพวกโต๊ะกินข้าวอะไรเนี่ย ฉันได้ยินมาว่าคุณเป็นคนฉลาดนมสด คุณจะเป็นอะไรเนี่ย คุณจะเป็นเทกูรูที่ยอดเยี่ยมด้วยชื่อเสียงและทักษะ คุณสามารถเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตหรือผู้ประกอบการได้ ว่าอย่างไรถ้าฉันจะช่วยขยับตำแหน่งไม่ต้องเริ่มฝึกเขียนโค้ดใหม่หรอก ไปเป็น project manager โอ้โห ไม่ละ นะ คือจริงๆแล้วเราควรไปนั่งกินก็ได้นะ มายืนกินทำไมเนี่ย โต๊ะก็มีให้นั่ง ไม่ไปนั่งด้วย จะยืน ยืนก็ยืนไม่ต้องนั่งนั่นน่ะ งำงำงำรสชาติเป็นไง เฮ้ยเยี่ยมยอดว่ะ ขึ้นมากระจิ๊ดนึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะกลายเป็น เขาเรียกว่าไงนะ คนดัง3ดาว งำงำงำ กินให้เสร็จนะ งำงำงำ
Doyum.
แล้วก็เข้าไปล้างจานในห้องน้ำจิ คือภาพปกติเราสร้างบ้านใช่ปะ แล้วเราก็ทำอ่างไว้ข้างนอกเนี่ย มันก็ชอบมาเดินล้างในห้องน้ำเว้ย แต่ทีอย่างเงี้ยไม่มา ไปไหนคะคุณพี่ เฮ้ย เรามาเป็นชาวสวนไหม เราต้องแบ่งพื้นที่ในการปลูกสวนแล้วล่ะทุกคน ไหนดูซิ เอา งั้นเดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้ก็ได้ ฝั่งนี้เป็นฝั่งสวนแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ แต่ก่อนจะปลูกสวนอะ ซื้อเมล็ดก่อนนะ ปลูกสวนคืออะไรว่าปลูกผักดิ ปลูกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ที่พื้นก่อนนะ เป็น ซองเมล็ดพันธุ์ผลไม้พื้นฐานแล้วผลไม้ก็เอา เป็นดอกไม้ไม่อยากได้ดอกไม้อะเป็นผักแล้วกันนะ แพ็กเกจสมุนไพร ปลูกให้สำหรับหมาแมวของคุณ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ เดี๋ยวเราซื้ออันนี้เพิ่มแล้วกันนะ ตอนนี้ก็มีตังค์แล้วไงทุกคน โห ซื้อมาสัก2อันจะเป็นไรไป แถมบ้านก็ไม่มีถังขยะด้วย วิ่งเลยอ่ะ อู้ ไว้ก่อนนะ เอ้ย บ้านเราเริ่มมีอะไรแล้วอ่ะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว เปิดซองเมล็ดพันธุ์นะ แล้วดูก่อนนะว่าได้อะไรมาบ้าง เฮ้ย ต้นกล้วยว่ะ สมุนไพรใช่ไหม อันเนี้ยเดี๋ยวขายทิ้งเลยก็ได้ ไม่ เดี๋ยวเอาข้างในออก เราจะต้องแบ่งนะทุกคน แบ่งเป็นว่าอันไหนเป็นผลไม้ใช่ไหม อันไหนเป็นสมุนไพร โอเค ฮึ อุ้ยใจนึงก็อยากปลูกทั้งหมดเลยอะ หมายถึงว่า ปลูกที่เดียวอะ นี่ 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 โอเค อันนี้เป็นผลไม้เนาะ ส่วนสมุนไพร เอาต้นปลูกต้น ผักชีฝรั่ง ไม่ ปลูกใบเสร็จแล้วกัน โอเค หยุดเล่นได้แล้ว มาปลูกผักเร็ว เป็นนมสดชาวสวน เดี๋ยวพอทำสวนเสร็จแล้วก็ไปเขียนหนังสือไง ช่วงนี้อยู่แต่บ้านนะทุกคน อยู่บ้านเพื่อป้องกัน เอ้ย อยู่บ้านยับยั้งการระบาดของโควิดไงทุกคน แล้วก็เนี่ยทำตามมาตรการอยู่แต่บ้านนะ ไหนมาดูนมสดปลูกผักเด้ ปลูกก็เป็นก้อนๆ ชุดนี้ไม่เหมาะกับการทำสวนนะเนี่ยเราอะ ชุดแบบ พร้อมเปื้อนมาก เจ๋ง ปลูกผัก ปลูกผัก เอ้ย เรียบร้อย ต่อไปก็ รดน้ำ ให้หมด เวลชาวสวนเท่าไหร่แล้วเนี่ย ชาวสวนนะ ไม่ ปลูกผักดิ ทำสวน เวล1 โอ้โห จะเวล2ไหมเนี่ย เสร็จเรียบร้อยก็ไปชุ้งฉิงนะ แล้วก็ไปอาบน้ำซะนะ เดี๋ยวเราจะขอขยับนิดนึงแล้วกันนะ อุ๊ย กดผิดเลย อันนี้เป็นสมุนไพร เป็นต้นองุ่น แล้วก็เป็นสมุนไพรใช่ไหม ส่วนตรงเนี้ย หนูเป็นใครคะลูก ขยับออกมานิดนึง เดี๋ยวเดินไม่ได้ เดี๋ยวให้น้องชุ้งฉิง แล้วก็ให้น้องอาบน้ำนะ หลบมุมก่อนเดี๋ยวน้องโป๊ะ ชึบ
Unity.
ก็คืองดออกไปนอกบ้าน เดี๋ยวโควิดมา
Show. Oh, no.
เฮ้ย ข้อลมสุนทรีมาจากไหนวะเนี่ย แต่ว่าแบบพอไม่ออกไปนอกบ้านสังคมก็น้อยเหลือเกินนะ พูดคุยได้ไหม ไม่ พบปะผู้คน แล้วก็พูดคุย พูดคุยหน่อย คือแบบสังคมน้อยมาก พอไม่ได้ออกบ้านอะ ต้องทำงานตัวเป็นเกลียวหรือเปล่านมสดฮะ ให้น้องพูดคุยไปสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ นอนดึกได้ไม่เป็นไร เฮ้ย มันโตไวจังวะ ฮึ ฮึ โตแล้วเหรอ เฮ้ย นี่ต้นอะไรเนี่ย โอ๊ย โตแล้ว ทำไมโตเร็วจังอะ ปลูกวันเดียวโตเลย เฮ้ เขียนหนังสือป่ะ เป็นเรื่องสั้นแล้วกันนะ ใครมาวะเนี่ย เล่มที่21เนาะ นะ เขียน จรจัด จรจดอีกแก 21 21 คุณเป็นใครอะครับ อุ้ย คนนี้เขามาบ้านเราบ่อยมาก วันนี้ไม่ต้อนรับนะ ขอไม่ต้อนรับ กลับบ้านไปเถอะ เดี๋ยวไปดูน้องเขียนหนังสือกัน เฮ้ย อย่าเพิ่งนอน โอ้โห เขียนเสร็จแล้วก็จะนอนเลยไง ต้องมาตีพิมพ์ด้วยเล่มที่21ใช่ไหม นี่ ขายดีปะเนี่ย อ้าว ไม่ใช่หนังสือขายดีเหรอ ทำไมอ่ะ อ้าว โห ทำไมกันนะ อ่ะ นอนได้ เรามาดูกันว่า 10 โมงจะได้เงินเท่าไหร่ โอ้โห ความหนุกนั้น ต้อยต่ำเหลือเกิน เฮ้ย นี่มันเทศกาลเก็บเกี่ยวนี่หว่า จะ10 โมงแล้วทุกคน จึ๊บ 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 3,300 สุดยอดทุกคน สุดยอดมากจริง ฮ่า เดี๋ยววันนี้เป็นเทศกาลเก็บเกี่ยวใช่ไหม เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยเจอกันคลิปหน้าทุกคน พาร์ทนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์และอย่าลืม เฮ้ย ชอบกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เนี่ยไม่ได้อัดคลิปนานไง พูดผิดพูดถูกช่างมันเถอะนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะ